พี่น้อยกินบ่ได้เด้อนี่ พี่น้อยเคยเอามาตำกินแล้ว พี่น้อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย มื้อนี้มาขนมจีนจ้ะบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ไปนั่งข้างนอกบ่ได้เด้อจ้ะฝนตก นั่งกินในบ้าน สองมื้อที่แล้วอากาศดีนั่งกินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ไปบ่ได้ ฝนตกจ้ะ มื้อนี้ใช้มือลุยเลย บ่มี กุ้งบ่มีเอ่ยปลาหมึกดอก ขนมจีน ตำธรรมดาแล้วก็ มีแฮม <coughs> เลิกงานมาหิวๆก็ เหยาใส่เลยล่ะ อิหยังก็แซ่บหมดล่ะว่าแต่หิวๆ อุญุอาญะให้เลยจ้ะ วันนี้เฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดดอกเพราะว่า ช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ <coughs> กินเผ็ดแล้วแสบท้องเป็นออกร้อนท้องนะ อายุหลายแล้วกินเผ็ดบ่ได้แล้ว <laughs> มีปลาแดกอยู่ตอนหนึ่ง เริ่มกินเผ็ดบ่ได้ แสบท้องแล้วก็เฮ็ดนี่เฮ็ดอั่น ใส่พริกบ่หลายก็ ก็แสบ พี่น้อยเป็นคนมักกิน รสจัดๆนะ เดี๋ยวนี้กินบ่ได้แล้ว เส้นขนมเส้นเหนียวดีดี <coughs> เส้นเหนียวเส้นนุ่ม <coughs> ตำบักแตง เอาได้วันนี้ที่ฉีกปลาแดกได้บัดนี้ <laughs> ตอนนี้น้อย <coughs> ปลาร้าปลากระดี พริกหวาน ปลาแดก กัดคำน้อยๆมันเข้ม ปลาร้าไอ้ <coughs> ปลากระดีอย่างให้กับบุกนะ เข้มเข้มแบบ ผักอันนี้ เอามาซื่อๆดอกแต่บ่กิน เอามา ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าผู้ใดกินได้ แต่พี่น้อยกินบ่ได้เด้อนี่ พี่น้อยเคยเอามาตำกินแล้ว พี่น้อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย <coughs> มันจะเป็น <coughs> ลักษณะเป็นฟักจังซี่เด้อเป็นฟักแล้วก็ยาวๆนี่พี่น้อยตัดเนาะยาวๆประมาณนี้ เห็นเขาเอามาตำกินนะ พี่น้อยก็เอามาตำกิน มันก็แซ่บอยู่คือบักถั่วล่ะแต่ว่ากินแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเมิดคืน อันนี้ก็เหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็จะโดนแล้วล่ะว่า ก็เลยเอามา เอามาบอกพี่บอกน้องว่าผู้ใดกินแล้ว มีอาการบอกก็อย่าไปกินอีกเด้อ มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งน่ะมันกินดิบได้อีกสายพันธุ์เนี่ยมันต้องเอาไปต้ม ต้มให้สุกแล้วก็ต้องไปกิน แต่ว่าอีกอันนึงนะมันจะกินดิบได้ แต่ว่าลักษณะมันคล้ายกันมากๆเลย เบิ่งบ่ค่อยออกดอกมันได้กินดิบได้กินดิบบ่ได้ <coughs> คันบ่มั่นใจก็อย่ากินเนาะ อาการที่มันเป็นก็คือมันม้วนท้อง แล้วมันตีขึ้นมา ตีขึ้นมาคอเฮา ก็จั่งมันเป็น กรดไหลย้อน คือมันตีขึ้นมาแล้วเฮ็ดให้เฮานอนบ่ได้ ต้องไปจกคอ แล้วนั้นบ่ต้องบอกตอกเนาะคิดมองภาพเอาก็แล้วกัน อืม ทรมาน แล้วก็ว่าคันบ่ลองก็บ่รู้ บ่ได้ลองแล้วรู้แล้วบัดนี้ ก็อย่าไปกินมัน แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> มันสิยาวไปเนาะสิกินต่ออยู่ดอก เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า